แม่
ว่าไงพ่อ
มีคนถามว่าเจย่าน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่ ครั้งที่แล้วเราไปหาหมอพ่อลืมจดไว้
อ๋อ เดี๋ยวแม่จัดการให้จ้า
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจัดการเอง 84.1
ทำอะไรอะพ่อ
ฝากย่าหน่อยชั่งน้ำหนักไง
ชั่งน้ำหนัก ไม่ต้อง นี่ และนี่นะคะคือเครื่องชั่งน้ำหนักเด็กค่ะ รุ่น Baby Scale ของแบรนด์ Prince and Princess นั่นเอง ตัวช่วยนี้นะคะจะช่วยทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงแล้วก็วัดรอบศีรษะน้องได้โดยที่ไม่ต้องรอไปพบแพทย์เลยค่ะ สามารถจดค่าตามเกณฑ์ได้เองเลยนะคะ และพิเศษสุดๆค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาสามารถเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธได้ด้วย บันทึกผลได้แบบเรียลไทม์ด้วยแอปพลิเคชันบนมือถือ พร้อมเปรียบเทียบค่ามาตรฐานกับองค์การอนามัยโลก WHO ลดความยุ่งยากและไม่พลาดทุกการเปลี่ยนแปลงของลูกน้อยค่ะ ในช่วงขวบปีแรกนะคะ เชื่อว่าแม่หลาย ๆ คนเนี่ยต้องกังวลอย่างแน่นอนว่าร่างกายพัฒนาการของลูกน้อยเราเนี่ยเป็นไปตามเกณฑ์หรือเปล่าต่ำไปหรือสูงไปไหม กว่าจะรู้นะคะ ก็ต้องรอไปตามนัดหมอฉีดวัคซีนถึงจะได้วัดส่วนสูงแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะคะ หรือจะใช้วิธีอุ้มขึ้นตาชั่งแล้วลบน้ำหนักคนอุ้มเอา ก็ไม่ได้แม่นยำเสมอไป วันนี้แม่จอยเลยมีตัวช่วยใหม่มาแนะนำกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักเด็กค่ะ รุ่น Baby Scale จากแบรนด์ Prince and Princess นั่นเองค่ะ เครื่องชั่งนี้นะคะไม่เหมือนเครื่องชั่งน้ำหนักเด็กทั่วไปนะคะ เพราะเขามีระบบบลูทูธสามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือที่มีชื่อว่า Sensun Baby ค่ะ นี่เขามี QR code มาให้ด้วยนะคะ แค่เราสแกน QR code ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมา และกรอกข้อมูลลูกน้อยบนแอปพลิเคชันก็สามารถใช้งานได้เลย วิธีการใช้งานนะคะง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ดึงแถบซิลิโคนออกนำที่กั้นศีรษะมาติดตั้ง แล้วกดปุ่มเปิดเครื่อง พร้อมกับเปิดแอปพลิเคชัน Sensun Baby อุ้มลูกวางลงบนเครื่องให้ศีรษะชนกับที่กั้นพอดี แล้วกดปุ่ม hold หนึ่งครั้ง ก็จะล็อกน้ำหนักของลูกไว้ต่อให้ลูกดิ้นตัวเลขก็จะคงที่ค่ะ จากนั้นจับให้ลูกน้อยนอนเหยียดขาตรง แล้วนำที่กั้นเท้าตั้งขึ้น เลื่อนให้ชิดกับเท้าของลูกเพื่อวัดส่วนสูง เท่านี้เครื่องก็จะบันทึกน้ำหนักและส่วนสูงเข้าแอปพลิเคชันให้อัตโนมัติเลยค่ะ ส่วนรอบศีรษะของลูกน้อยนะคะ แม่ๆต้องเป็นคนวัดเองค่ะ โดยเขาจะมีสายวัดมาให้ด้วยนำมาวัดบริเวณที่ใหญ่ที่สุดของกะโหลกศีรษะลูก วัด 3 ครั้ง แล้วนำมาหาค่าเฉลี่ยเพื่อความแม่นยำที่สุด แล้วบันทึกลงในแอปพลิเคชัน แล้วกดบันทึกค่ะ เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกอย่างที่เราวัดไปนะคะ ก็จะถูกบันทึกและเปรียบเทียบอัตโนมัติกับกราฟการเจริญเติบโตขององค์การอนามัยโลก WHO Growing Standard สะดวกมาก ๆ เพราะเขาสามารถวัดค่าได้ถึง 2 ปี หรือว่าแม่ ๆ คนไหนนะคะ จะเอาค่าที่ได้เนี่ยไปเปรียบเทียบกับสมุดวัคซีนของลูกน้อยก็ได้ค่ะ เครื่องชั่งนี้นะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 25 กิโลกรัม ส่วนสูงได้ถึง 80 เซนติเมตรนะคะ แถมยังบันทึกข้อมูลเด็กได้สูงสุดถึง 8 คนด้วยค่ะ จากใจเลยแม่จอยชอบเครื่องนี้มากๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเราสามารถวัดขนาดส่วนสูงลูกแล้วก็น้ำหนักแล้วก็เปรียบเทียบว่าลูกเราเนี่ยตามเกณฑ์หรือเปล่านะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องรอไปพบคุณหมอเลย ง่ายมากๆ แล้วก็พกพาสะดวกวางไว้ได้ทุกที่นะคะ เครื่องก็คือกระทัดรัดมากๆเลย ก่อนจะชั่งนะคะ ก็อย่าลืมเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนนะคะ จะได้น้ำหนักที่แท้จริงค่ะ หรือว่าถ้าใส่เสื้อก็ใส่เสื้อที่บางเบาสบายแบบที่น้องเจย่าใส่ก็ได้นะคะ เครื่องชั่งน้ำหนักเด็กนะคะ รุ่น Baby Scale จากแบรนด์ Prince and Princess เนี่ยตอบโจทย์แม่มากๆเลยค่ะทำให้เราเนี่ยไม่พลาดทุกการเจริญเติบโตของลูกน้อยเลยค่ะ